สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม 2นะครับก็คลิปนี้นะครับผมมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Toyota Altis นะครับเป็นตัว Hybrid High นะครับ Hybrid High นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับอยู่ในตระกูลที่เขาก็เรียกว่า e-Sport เหมือนกันนั่นแหละมันลายคล้ายๆกัน นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Hybrid High เลยนะครับก็คือว่าจะเป็น ล้อที่ออกแนว e-Sport ของรถตัวแรกนะครับก็คือว่าล้อมันจะเป็นโทนสีดำเงาแล้วนะครับทุกวันนี้นะครับพวกตัวท็อปทั้งหลายแหละขอบ 17 ตัวนี้นะครับมีความพิเศษกว่ารุ่นก่อนนะครับตรงที่ว่าล้อตัวนี้เป็นล้อหน้ากว้าง7นิ้วครึ่ง นะครับของรุ่นก่อนจะกว้างแค่7นิ้วนั่นหมายความว่าใส่ล้อตัวนี้เนี่ย เราจะรัดยางได้กว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับก็คือล้อมันกว้างขึ้นนั่นเอง นะครับตัวนี้เป็นขนาด5รูมาตรฐาน นะครับใส่ได้กับรถ Altis 5รูทุกคันเลยนะครับแล้วก็จะเป็น5รูร้อยเท่าไหร่แหละวิท พรีอุส โคโรล่าเซนต้าได้หมด นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับหลังล้อ มีตาโตโยต้า นะครับตาโตโยต้านะครับชัดเจน นะครับ ตัวนี้เขียนว่า BMC นะครับเห็นไหมครับนี่ คือคำว่าย่อมาจาก Big Minor Change นะครับอีก2ปีนะครับถึง3ปีไม่น่าจะเกินนี้หรอก Toyota Altis จะออกตัวใหม่นะครับเห็นไหมเขาเขียนมาเลย BMC คือมันพัฒนามาจาก e-Sport ตัวแรก นะครับตัวนี้เป็นตัว Minor แล้วนะครับกล้องนะครับผมคอ17นิ้ว กว้าง7นิ้วครึ่งนะครับ Offset 40นะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็เป็นล้อที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ Enkei Thailand ผลิตนะครับผมอยู่ในเมืองไทยนะครับล้อบ้านเรา นะครับตัวนี้ นะครับ ทั้งชุดนะครับล้อพร้อมยางเนี่ยผมขายอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทผมลบแล้วแต่สภาพยางนะครับใส่ได้กับรถที่ผมบอกนะครับรถ Altis กับรถ Toyota Camry นะครับล้อใส่ด้วยกันไม่ได้ นะครับหลายท่านจะชอบมองว่าเอารถ Altis ไปใส่ล้อ Camry นะครับหรือล้อ Altis สวยๆเอามาใส่รถ Camry อย่างเงี้ยมันก็ใส่กันไม่ได้นะครับ Altis กับ Camry เรื่องล้อแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงนะครับใส่ร่วมกันไม่ได้นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระราม 2บางขุนเทียนนะอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 200 เมตรนะครับตอนนี้ก็เป็นวันที่ 17นะครับพฤษภาคมนะครับตอนนี้ร้านอาหารนะครับในซอยเรานะครับเทียนทะเลเนี่ยเปิดให้นั่งแล้ว นะครับผมก็คือ สังเกตจากรถเนี่ยวิ่งเข้าออกในถนนเส้นนี้หลายคันอยู่นะครับก็คือกลับมาเปิดให้บริการนั่งทานอาหารในร้านได้แล้วตามปกติ นะครับยังไงลูกค้าท่านใดมาทานข้าว นะครับก็แวะมาที่ร้านเราได้นะครับผมเข้าใจนะว่าบางทีอาหารทะเลอย่างเงี้ย ซื้อกลับบ้านมันกินไม่อร่อยนะครับมันเย็นแล้วนะครับมันต้องกินที่ร้านร้อนๆนะครับผมยังไงก็ผ่านยังไงมันผ่านร้านเราอยู่แล้วแหละเพราะร้านเราดักอยู่ข้างหน้าเลยนะครับผมยังไงเจอร้านก่อน นะครับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ